ขั้นตอนการทำ Pop-up Image ไปยังหน้าที่ต้องการสร้าง Pop-up Image คลิกเมนู Insert คลิก Pop-up Image คลิก Select Font เพื่อปรับตัวหนังสือ คลิกเลือก Combo Box เลือกรูปแบบฟอนต์ตามที่ต้องการ เมื่อได้รูปแบบฟอนต์ตามที่ต้องการแล้ว ให้คลิกปุ่มโอเค เลือก Text Box เพื่อพิมพ์ตัวหนังสือ คลิก Select Pop-up Image เพื่อแทรกรูปภาพที่ต้องการ เลือกรูปภาพที่ต้องการ จากนั้นคลิกปุ่ม Open เลือก As Display Image เพื่อดูตัวอย่าง คลิกปุ่มโอเค จัดวางรูปแบบข้อความตามที่ต้องการ เมื่อเรียบร้อยแล้วให้เซฟชิ้นงาน คลิกที่แพ็กเกจเพื่อดูตัวอย่าง เราจะได้ Pop-up Image ตามที่ต้องการ